เฮ้ยเกมมีตำรวจว่ะ
พี่ตำรวจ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 
เย้เค เฮ้ยยังเป็นตำรวจโคตรเยอะ
แล้วพี่ไม้มีไฟตรงนี้ด้วยอะ
โอเคครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับก็ในวันนี้เรามาวิ่งปูนผงนะครับผมกับน้อยเกมนะฮะก็
ใช่ครับ
เอาหัวลากมาวิ่งปูนผงนะครับนี่
<coughs>
อันนี้ผมมาขึ้นงานนะครับทุกคนนะไป
อ๋อมีไฟหน้าตรงนี้ป่ะ โอเคพี่
เกมขึ้นเสร็จยังอ่ะ
ขึ้นเสร็จแล้วพี่
ไปครับผมเดี๋ยวเราปิดฝาก่อนนะครับอันนี้ผมขึ้นเสร็จแล้วนะทุกคน
ออกทางไหนครับออกทางไหน
ไม่รู้ว่าชีวิตจริงเขาขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะ ออกทางเดิมครับ โอ้โหพวงมาลัยไม่คืนเดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> โอ้พี่อย่าจูบตูดผมแล้ว
เกือบชนเมื่อกี้พวงมาลัยมันไม่คืนอ่ะคันเนี้ย เกินไป คลิปนี้เราก็ไม่ได้เปิดหน้านะครับทุกคน
<coughs> รอผมด้วยพี่ พี่รอผมด้วยรถผมค่อนข้าง
ไปแล้วพี่
ออกตัวช้ามาก
<laughs> อันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรนะเกมแบบโรงโรงงานผลิตปูนเหรอ
ลงโม่พี่ลงโม่
โรงโม่ปูน โอ้บรรยากาศโคตรดีครับผม
กดแต่ครับกดแต่
มามาตามพี่มาเลย วัยรุ่นปูนผงครับวันนี้
ไม่ใช่วัยรุ่นนมผงนะครับ
ไปครับ ใช่ครับผมวัยรุ่นปูนผงนะครับ วัยรุ่นนมผงนี้ต้อง ห้าขวบนะครับผมวัยรุ่นนมผง
<laughs> โอ้พี่โอ้ความเร็วโอ้โดนปรับอีกแล้วโอ้พี่ตำรวจตำรวจอยู่เนี่ย
อ้าว เอาว่าแล้วมันมีตำรวจเย็ดเค
เห็นไหม
โดนตำรวจจับนะครับ
เออ
เย็ดเค
ตำรวจอยู่ข้างทางแล้วเนี่ยพี่
เจอทางหลวงดักครับผมเมื่อกี้นี่
รถตำรวจดักนะเนี่ยโอ้ตายตายตาย
โอ้โห มันเล่นแบบนี้เลยเหรอ ปักอาจนัก
ยิ่งกว่าประเทศไทยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลย
ชอบพี่พี่เห็นข่าวล่าสุดแล้วพี่ที่ก่อรถสิบล้ออะพี่เพื่อเงินสองร้อยทำได้เพื่อเงินเพื่อเงินสองร้อยพี่ยอมแลกด้วยชีวิตเลยนะ
เห็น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 
<laughs> จริงไม่จริงไม่รู้แหละเขาฝ่าไฟแดงเนาะเขาก็ทำผิดกฎหมายคนขับอะพี่
ใช่ โอ้ยทางตรงครับผมเดี๋ยวเรามาวัดความเร็วกันหน่อย
พี่ไม่ไปนู่นแล้ว แปดสิบสามพี่คนรถผมวิ่งด้วย
ตอนนี้ ไม่ตอนตรงนี้มันไม่มีตำรวจไงเราวิ่งได้ไงแปดสิบสาม
เอ้ยผมชน ผมชนกับเอ้าผมชนกับวงเวียนพี่เราผมก่อน
โอ้โหบรรยากาศโคตรดีครับผมแบบนี้ดูแบบสบายหูสบายตามากครับ
เราผมก่อน หมอก แต่แต่หมอกควันมันเยอะไปนะพี่พี่ดูดิ
อันนี้ไม่มันเป็นตอนเก้าโมงเช้าไง
อ๋อเก้าโมงเช้ามีหมอก
อากาศ อากาศมันร้อนใน พี เอ็ม แปดจุดห้า ครับ พี เอ็ม แปดจุดห้า นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม
แค่สองจุดห้าก็จะตายแล้วนะพี่พี่เล่นแปดเลยเหรอพี่
พี เอ็ม แปดจุดห้า ก็
แค่สองจุดห้าก็จะแทบจะทำคนศูนย์พันแล้วนะพี่ <laughs> ใช่ไหมไปนู่นแล้วทุกคน
เอาละ เดี๋ยวพี่รอตรงหัวโค้งแล้วกันนะถ้าเก็บตามไม่ทัน
โอเคครับ
มันจะมีทางลัดอยู่ตรงเนี้ยไอทางดินแดงอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<coughs>
อันนี้ก็คือทางลัดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทางนี้นะตำรวจนะครับผมมีตำรวจนะครับนู่นนู่นเห็นป่ะเห็นเปล่านู่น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 มันจอดดักเราอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่
เราจะไปทำไมอ่ะเออนู่นอ่ะเห็นป่ะ เอาเอารถ เอ ไอ มันไม่จอดให้พี่เอ้ยรถตำรวจว้าย เดี๋ยวเราแอบรอน้อยเกมตัวนี้นะทุกคนนะแอบข้างทางนะฮะ
ผมเห็นตูดพี่แล้วพี่มันอยู่ตรงไหนนะพี่ตำรวจอะตำรวจอยู่ตรงไหน
โอเค เกมลองมองไปฝั่งขวามืออ่ะมันจะจอดรถดักอยู่อ่ะถ้าเราไปอ่ะโดนแน่
อ๋อขวา ขวามือใช่ไหมพี่
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
โอ้เห็นแล้วพี่คันขาวๆนั่นเลย
อ่าสุดยอดเป็นไงดักรอเลย
นะ
แต่เราก็จะใช้ทางนี้นะครับผมในการลัดไปส่งของนะครับ
หนีด่านครับหนีด่าน
นี่รถเราไปได้ทุกที่ครับอุ้ยสุดยอดไปเลย
เราก็ไปได้ทุกที่นะและแรงด้วยรถผมอ่ะสิบสองล้อ
มากับ เอส เจ็ดร้อยสิบสอง ล้อพ่วงนะครับผมของเราก็ จี เอ็กซ์ แซดสองหกศูนย์นะครับ
พี่ฝาผมฝาผมฟิวฝาผมฟิวฝาผมฟิวผมลืมล็อกฝาพี่ ผมลืมล็อกฝา
ใจเย็น แต่ซ้ายนะ
โอเคครับ
พุ่งเป็นลอดฟ้าบนี่
โอ้ยแหลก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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลก
เก็บแหลกเหรอพี่ว่าลื่นดีนะแบบเนี้ย
ของผมของผมมันของผมมันโหลดฉากไม่ทันพี่แรมผมน่าจะตันไม่งั้นก็
อุ
ซี พี ยูผมตันอะ
้ยว่าว่าจะแซง ว่าจะแซงโอ้โหรถกระป๋องมาพอดีแซงไม่ได้เลย มาแล้วครับผมวัยรุ่นปูนผงครับจี้ตูดเรามาแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปครับผมจังหวะนี้แหละแซงโลด
แซงได้ไหมพี่ ด้านหน้ามามาไหมพี่ด้านหน้ามีมาไหม
ไม่มาไม่มาปาดหน้าไปทีหนึ่งปั๊บนี่ แซงยาวๆครับผม
รถเราแรงครับ
จังหวะนี้ปาดหน้าปั๊บนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
ตบหน้าไปทีครับโอ้ยแล้วผมก็โอ๊ตอัง ไปชนกับต้นไม้เลย
<laughs> คืออะไรอ่ะ
ปาดหน้าไงพี่
เกี่ยวชนเหรอโอ้ตายแล้ว
ผมปาดหน้า
ยุคนี้มัน
อ้าย
ยุคนี้ติดจรวดอะ
เออ
<laughs> กับติดจรวดเลยอ่ะใช่ป่ะ
ติดจรวดจริงอะพี่ผมเลี้ยวไม่ไปเลยอะโอ้โคตรท้อเลย
ไปแล้วพี่ เลยโค้งมาแล้วตอนนี้
อื
ปั๊บ
ม พี่ไม้ไปโน่นแล้วทุกคน
สวย
ต่อไปเราก็ต้องเข้าโค้งต่อครับทุกคน เฮ้ยพี่ไม้ไปถึงไหนแล้วพี่อ๋อพี่ตามทางไปเลยใช่ไหมพี่
นี่นี่นี่ เฮ้ยพี่มาถูกทางเปล่าเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วพี่
มาถูกทางเปล่าวะ
ผมดู จี พี เอส อยู่ ยังไงผมผมเราเห็นตัวพี่ไม้ละเอ้า
ใช่เหรอ เดี๋ยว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 อ๋อเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้อีกทีนึง เฮ้ยเกมมีตำรวจว่ะ
พี่ตำรวจตำรวจตำรวจ
เย้เค เฮ้ยยังเป็นตำรวจโคตรเยอะอ๋อต้องค่อยๆไปครับ
ดักหน้าซอยเลยนะพี่โอ้ขนาดเราหนีมาแล้วนะ
อ่า เย้เค ตำรวจดักหน้าซอยเลย โอ้เกินไป <laughs> เกินไป
เกินไปมุ้ย
โอ้โหเกินไปเนี่ยดูสิดูสิโอ้โหนั่งรอในรถแอร์เย็นฉ่ำนะครับแม่มันร้ายกาจจริงๆเลย โอ้โห้
โอ ยเกินปุยมุ้ยแล้วผมก็โอ้ยจะชนเสาไฟฟ้า
เกินปุยมุย อ่าสุดยอดไปเลย
แบบนี้สุดยอดรอหักตังค์อย่างเดียวเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ด่านเยอะจัดอะ ไม่ใช่ด่านหรอกมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพวกทางหลวงอะ
โคตรเยอะ ใช่กรมทางหลวง
จับความเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หวังว่าแถวนี้จะไม่มีด่านนะ ทางหลวงอย่างเยอะครับผมแบบเนี้ยโอ้โห
โอเค เราใกล้ถึงแล้วพี่
<laughs>
เหลือแยกไปนิดเดียวพี่ตรงไปเลยแยกไปนิดเดียวแล้วเราก็จะถึงแล้ว
ใช่ปะเนี่ย ตรงเลขสามอ่ะ ตรงตรงหมายเลขสามอ่ะ
นี่โรงงานข้าวด้วย
ไปครับจังหวะนี้แหละแซงรถ ป๊าบ
อันนี้เป็นโรงงานข้าวไอ้มีป้าย
ไปนะครับผมแซงแล้วก็ปาดฟ้าบนี่โอ้โหสุดยอดครับ
อาดมาบ
อ้าวปาดไม่พ้นครับ <laughs> พ้นไหมพ้นไหม
พ้นไหมพ้นนะพี่พ้นนี่เอารถผมไม่มีการเสียหลักอะไรสักอย่างเลย
ป๊าบนี่ปาดอีกป๊าบ
จะถึงแล้วนะพี่จะถึงแล้วนะซ้ายมือนะ
นี่ โรงงานเฮ้ยเกมเกมมีตำรวจมีตำรวจเอ็ดเคเบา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 โอ้เบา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 
ไปอีก ตากขึ้นมาดีๆผมที่ไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้โหไม่ ตำรวจอย่างเยอะ
<laughs> เลยแยกไปอีกนิดนึงพี่
นี่นี่นี่ทางเข้าโรงงานเดี๋ยวตีไฟเลี้ยวรอเลย นี่ มาแล้วครับปูนผงมาแล้วครับสวัสดีครับโอ้ทางเข้าโรงงาน
อืม
โอ้สเกิร์ตเราโอ้โหเบรกลากเบรกล้อลากเกมดูดูดูพี่เบรกแล้วพี่เบรกล้อลาก ต้องค่อยๆลงอ่ะเดี๋ยวสเกิร์ตพังอ่ะ
รถผม รถผม รถผมแทบไม่ไหลอ่ะ <laughs>
โอ้โห
มา
พอดีเป๊ะเลย ปาดโทตรงไหนครับนี่อ๋อนี่ไงครับ
อ๋อพี่
นี่นี่นี่เกมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดไฟขอทานดีกว่า
มาแล้ว
เข้าไปตามได้ไหมพี่
ปูนผมมาแล้วครับ
ทำไมเข้าไปเดี๋ยวผมจอดไว้ตรงร่มด้านข้างนี่ก็ได้พี่
ปูนผมมาแล้วครับ ปึ๊บโอเค
ปอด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 
เดี๋ยวเราจอดรอลงของตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจอดรอตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราจอดไว้ตรงร่มนี้แล้วกันทุกคนเพราะว่าแดดส่องรถนะครับรถสีดำ
โหโรงงานโคตรใหญ่อ่ะ โรงงานใหญ่มาก
รถเราสีดำด้วยทุกคนโอ้ยเสียงเครื่องทำงาน เครื่องจักรทำงาน โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้เราก็มาถึง
โอ้โห โคตรใหญ่
โรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอเออไม่อย่าเพิ่งไว้เจอกันดิเออพี่เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ
อะไรนะ <laughs>
จุ๊บๆ